เจ้าพร้อมหรือยังเตชิน
ยังไม่พร้อมอ่ะ
เอาไอ้นี่ได้
พร้อมละ
มาดิ มาดิ เริ่มสู้กันแม่งเลย ไม่ต้องเปิดคลิปแล้วเอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox นะครับผมในแบบ Stormgate Battleground ที่ตอนนี้เรากำลังสู้กับไอเตชินกันอยู่นะครับผมไอเตตอนนี้เราเป็นอุ้ยเรามาสู้กัน ใครจะเป็นเจ้าสำนักยุทธตัวจริงแล้วมึงเคาน์เตอร์อะไรเคาน์เตอร์อะไรเคาน์เตอร์อะไร
โอ้ย
ข้าคือนักปรมาจารย์ดาบตัวจริง เสียงจริงข้าจะมาจัดการเจ้าเตชินเฮ้ยนี่
โง่อะ โอ้ย
ปึ๊บโอ้กดไม่ทันเจชินเป็นไงโดน combo ของข้าไปเจ้ารู้สึกหรือยังว่าใครอยู่เหนือกว่าเจ้า
กูไม่ได้อยู่เหนือใครอยู่แล้วตอนแรก
โอ้ โอ้ยโอ้ยเอาเฮือไม่จริงวิชาดาบนี่มันอะไรกันวิชาดาบจากสำนักอะไรข้าไม่เคยรู้มาก่อน
ไอ้เหี้ย
เจ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเล่นทีเผลอนี่หว่าจะคุยกันดีๆก็ไม่ได้
จะพูดอะไร
อ่ะ เจ้าเรียนวิชาดาบนี้มาจากไหนกันข้าไม่เคยเห็นมาก่อน
ฝึกเอาไม่ต้องรู้ครับความลับ
ได้ นี่ใครโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ไงเคาน์เตอร์กับ
โอ้ย
เฮ้ยวิชาดาบฟัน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 ฮึบฮึบทีบ
เออ
แล้วก็ใช้วิชาดาบ
แย่
finisher นี่ไงเจ้ารู้สึกหรือยังว่าใครแข็งแกร่งกว่าเก้าเอ้ยทุยกว่าเจ้ากว่าเก้าเฮียอะไรวะได้เจ้ากล้าได้อย่างนี้ใช่ไหมฮึบเปลี่ยนตัวก่อนแป๊บนึงเปลี่ยนตัวแป๊บ
ไม่ต้องเปลี่ยน
ได้ไอ้นี่โอ้โหมาดิมาดิมาดิวันเอ๊ะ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 หมูฮ่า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 โอ้ชิตโอ้ยโอ้ยไม่จริงโอ้ยเอ้า <laughs> ท่าสวยเลยท่าสวยเลยกลายเป็นท่านั่งเตชินเจ้ารู้จักปรมาจารย์กังฟูตัวจริงเสียงจริงหรือไม่ข้าคือบลูแมนเจ้าสำนักของปรมาจารย์อยู่บนเทือกเขา
เริ่มได้ยัง
เทือกเขาเลียงซานนะครับผมอยู่บนเขาอันไกลโพ้นที่ผมนั้นผ่านการฝึกฝนในการนั่งอยู่บนน้ำตกมา5,000 ปี
มึงจะเริ่มคลิปแล้วเข้ามาได้ยัง
ได้ไอ้นี่ เฮ้ยบล็อกได้ เป็นไงล่ะ วิชาสำนักของเจ้าสำนักนี้ นี่
โอ้ย
เฮ้ย ข้าบอกได้ ด้วยหมัดเปล่า โอ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ย <laughs> โอ้ย
อย่าเลยเว้ย
bro
เออ
นี่ โอ้โอ้โอ้ chill bro
เบรอ
uppercut ไปหนึ่งดอกพุ่งตามไปสอย แล้วก็ ยัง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 ไม่มี skill นี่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 ไงสลายไปเลย
เออ
เจ้ารู้สึกหรือยังล่ะ เจ้ารู้สึกหรือยัง ขอพลังแห่งเจ้าสำนักบนเทือกเขาเหลียงซาน
ไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่มีเปิดตัวอะไรทั้งนั้น
อะไรเจ้าคิดจะทำอะไร โอ้โห มันจับมาคือมันจับกูทุ่มเลยว่ะ ไอ้เหี้ยมันเริ่มมามันจับกูทุ่มเลยว่ะ
ไอ้เหี้ย ไม่โดน เออ
ต่อยขึ้นไป โอ้ย เฮ้ย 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 ท่านผู้ชมดูผมนะครับ
โอ้ยกดผิด
ดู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 โอ้ยโอ้ยอะไร อะไร อะไร โอ้ยกูโดนไปเล่นยับเลย
ไอ้จับไม่โดน
อือ
โอ้ย
มา เจ้าสำนักเตชิน เจ้าทำไมแข็งแกร่งเช่นนี้ เจ้าอยู่สำนักอะไรกัน
โอ้ย
เจ้าเรียนกับใครมา
ไม่ต้องรู้ ไม่ต้องรู้ สำรักกู
โอ้ย
ไม่
เจ้าเรียนสำนักอะไรกันทำไมกากเช่นนี้
ก็บอกไปว่าเรื่องของกู
นี่ โอ้ยเอ้ยเอ้ยมันหลบได้สำนักเจ้าสำนักเตชินมันหลบได้ โอ้โห คาราเต้สายดำคนคนนี้
กดผิด
โอ้ย มา เตชิน ข้านั่งรอเจ้าอยู่
แกทำอะไร
เฮ้ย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 ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า เฮ้ย
ทำอะไร
นี่ไงทำอะไร นี่ ไปดาวอังคารเอ้ย โอ้ย อึ๊บสไลด์
โอ้ย
โกโจ แล้วก็มีใครไม่รู้ที่อยู่ๆไอ้เหี้ยไอ้นักเลงข้างทางมัน นักเลงหมัดเมาแล้วท่านผู้ชม มันอยู่ๆมันก็เมาแล้วก็มาตีผมเลย โอ๊ย หมัดเมาหมัดเมาพ่อหนุ่มหมัดเมา อะไร อะไรชิน เฮ้ย นี่ รู้ซึ้งถึงพลังเอออะเออไม่มีอะไร <laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรก็มาแล้ว
ข้างหลังอะข้างหลัง ข้างหลังอะ
เฮ้ย
ข้างหลังอะเพื่อนมึงมานะ
ฮะ เอ้ย ใครวะ อ๋อ กัตโต้เอ้ย เพื่อน ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบชิชิชิชาชา อะไร เจ้า
โอ้ย
เจ้าทำอะไรเตชิน
แค่กดผิดเฉย
เจ้าทำให้อุ๊ย เจ้าทำให้ข้าผิดหวัง